อะไรของเขา
เฮ้ย ปากกาฉันหมึกซึมมาค่ะ เลอะกระเป๋าหมดเลย
กาแฟได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ กระเป๋าตังค์ฉันหายอะค่ะ น่าจะมีคนขโมยไปแน่ๆเลยอะคุณ ทำไงดีอะ
โอ๊ย ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
โอ๊ย คุณตำรวจค่ะ กระเป๋าตังค์ฉันหายอะค่ะ น่าจะโดนขโมยไปอะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ
ได้ครับ
โอ๊ยนี่ ไม่ใช่ว่าเธอไปลืมวางไว้ที่ไหนเหรอฮะแล้ว ฉันหมายถึงว่าฉันก็แค่ บอกเฉยๆอะเผื่อเธอจะคิดออก คุณ นี่นี่นี่คุณคะคุณคุณคุณปิดประตูร้านทำไมอะคะ
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ จะไม่มีใครออกจากที่นี่ได้จนกว่าผมจะค้นตัวพวกคุณ
เออนี่แต่ว่าฉันรีบอยู่นะคะ
แต่ว่าร้านเรามีกล้องวงจรปิดนะคะคุณตำรวจนั่นนะคะ
ถ้างั้นก็ดีเลยครับผมว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดน่าจะง่ายกว่า
เออ ดิ คุณตำรวจคะนี่คุณจะไม่ปล่อยฉันไปจริงๆเหรอคะฉันก็บอกคุณอยู่ว่าฉันรีบ
ใจเย็นครับคุณผู้หญิง ผมปล่อยคุณอยู่แล้วครับแต่หลังจากที่ผมดูกล้องวงจรปิดเสร็จ
นี่คือฟุตวิดีโอของวันนี้ค่ะ
ถ้างั้น ผมขอดูคลิปตั้งแต่ที่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาในร้านได้ไหมครับ คุณครับฟุตยังอยู่ไหมครับ
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าเปิดแล้วมันจะหายไปไหมอ่ะต้องเรียกช่างมาดูก่อนนะคะ
อ่ะนี่ถ้าใครจะรอดูก็เชิญอยู่ตามสบายเลยนะฉันไปแล้วเสีย
เดี๋ยวก่อนครับ คุณต้องอยู่ที่นี่ก่อน ห้ามไปไหนทั้งนั้น
เพื่อ
ก็เพราะว่าผู้ร้ายอาจจะเป็นใครก็ได้ในนี้ไงครับรวมถึงคุณด้วยผมต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน
นี่แล้วคุณมีหลักฐานเหรอคะคุณไม่มีสิทธิ์มากักขังฉันแบบนี้นะไปเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้
ครับ
น่ารำคาญมีแต่อะไร
เอา เป็นไงบ้างคุณ
นี่ เลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ปะฮะตั้งแต่เจอหน้าแกเนี่ยนะชีวิตฉันซวยจะตายอยู่แล้วแล้วล่าสุดเนี่ยตำรวจเขากำลังตามหาแกอยู่ด้วยรู้ไว้ด้วยสนะ
จริงเหรอ
เออ
ขอบคุณนะคุณที่เตือนผมอะ
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหไปออกไปนี่
ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ
ไปไหนก็ไปเลยเป็นรำคาญ
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ย ขอให้วันนี้วันที่ดีของคุณนะ
ไป เฮ้ย ตัวซวย
คุณครับคุณ
อะไรอีก
คือ ผมแค่อยากจะมาขอโทษคุณน่ะที่ขังคุณไว้ในร้านอาหารแบบนั้น
แล้วไป ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณก็แค่ทำตามหน้าที่ตัวเองใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ อ๋อแต่ผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้คุณช่วยเหมือนกันนะ คือ ผมอยากจะขอแลกเงินกับคุณหน่อยครับ พอดีเมื่อกี้ผมจะจ่ายค่ากาแฟผมมีแบงค์พันแล้วเขาไม่มีทอน
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันว่า โอ๊ยคุณไม่ต้องแลกหรอกค่ะฉันให้เลย
โอเค
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิครับ คุณมีสิทธิ์เรียกทนายมาประกันตัวคุณนะแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยคุณไม่ต้องพูดอะไรดีกว่าเพราะว่าคำพูดคุณหลังจากนี้จะถูกใช้ในชั้นศาล
เดี๋ยวก่อนนะคะนี่คุณจะจับฉันเพราะว่าเงินของฉันเนี่ยนะ
ใช่ครับ เพราะเงินของคุณเนี่ย มีรอยหมึกอยู่ไง
ปากกาฉันหมึกซึมอะค่ะ เลอะกระเป๋าหมดเลย
เจ้าของเงินเนี่ยเขาให้ปากคำกับผมว่าตอนที่เงินเขาหายเงินของเขามีหมึกติดอยู่ ก็ตรงกับที่คุณมีเลยนี่
โอ้ยคุณตำรวจไอ้เรื่องแค่นี้มันจะพิสูจน์ได้ยังไงล่ะคะว่าฉันผิดอ่ะ
อ๋อ เหรอครับ แต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็พิสูจน์ได้แล้วนะว่าคุณเป็นคนผิดผมว่าไม่ต้องดูกล้องวงจรปิดให้เสียเวลาหรอก
ขอบคุณนะคุณ
เฮ้ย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 
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
คุณนะคุณ ไปโรงพักกับผมเลยดีกว่า คุณถูกจับแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กระเป๋าโอ๊ยฉันไม่รู้ฉันอะฉันฉันไม่ได้เปิดอะไรดูเลยฉันไม่ได้หยิบอะไรเลยกล้องวงจรปิดนี้ก็เปิดดู